ฮัลโหลครับ จะจะเป็นคันนี้นะครับ
จ้ะ ไหนมาดู
ได้ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูครับ
มาเบิ่งนี่ล่ะตามันหนีไปไส นี่มาเบิ่ง จ้ะ
ครับผมยังยังไงครับผมอยู่ตรงไหนเพิ่มเติมเลยครับ
เดี๋ยวให้ลูกดูก่อนเขา
ครับครับเออเพิ่มมาเบิ่งน้ำเลยครับผมเพิ่มเบิ่งว่ากันครับ
เออ เพิ่น เพิ่นก็เว้า เนาะมาเบิ่งมีหยังเพิ่มเติมอยู่บ่ เออเบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ล่ะ ต้องเปลี่ยนอีหยังอยู่บ่
ก็ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามสี่โมงก็น่าจะถึงครับ
บ่ลูกชายเพิ่นย้านแต่สิมีคนเอาก่อนเพิ่นว่าบ่มื้ออื่น
โอ้ มันมีขั้นเดียวเรื่องเรื่อง แอล อี ดี ครับผมมันหายากแน่ครับผม
นั่นล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเช้านี่ล่ะ
โอเคครับ
เกินไปบ่ล่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีครับผม ซื้อร้านพี่ไฟทุกครั้งผ่านออนไลน์ครับผมจะให้วิดีโอคอลสดๆเห็นหน้ารถกับพี่ไฟก่อนทุกครั้งไม่เห็นหน้าไม่ต้องโอนต้องเห็นหน้าก่อนเท่านั้นครับขอบคุณครับครับผม